สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยสำหรับช่องเอนำโชคนะคะ หรือช่องเอ๋เรือนทอเนาะเป็นช่องเดียวกันนะคะ ที่ถืออยู่นี่นะคะเป็นกำไลเหล็กไหลของหลวงปู่ศิลานะคะ เขาจะเป็นยางยืดแบบนี้ ยืดสำหรับสวมแขนนะคะ แล้วก็เขาจะมียัน มียันที่เม็ด เม็ดเหล็กไหล แบบนี้เลย เห็นไหมคะ ลงยันไว้แบบนี้เลยนะคะ รายการนี้แบ่งบูชาที่สามร้อยเก้าสิบบาทนะคะสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้น แล้วก็ จะได้ไปแบบนี้นะคะ มีรูปหลวงปู่พร้อมกับคาถาที่สำหรับไว้ท่องด้วยนะคะ รายการต่อไปเป็นกำไล Tiger Eye นะคะ Tiger Eye รายการนี้ มีมาแบ่งให้นะคะแบ่งบูชาที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะสองร้อยห้าสิบบาท เกี่ยวกับอำนาจบารมีนะคะ Tiger Eye กำไลตาเสือเป็นหินเขาเรียกหินอะไรน่าลืมละ เป็นแบบนี้นะคะแล้วก็จะได้ไปพร้อมรูปหลวงปู่นั่งหน้าพระธาตุหมื่นหินนะคะรายการนี้นะคะแบ่งบูชาที่สองร้อยห้าสิบบาท สองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นมีค่าจัดส่งครั้งละห้าสิบบาทนะคะ ค่าจัดส่งเนี่ยคิดเป็นครั้งนะคะ แล้วก็รายการต่อไปเป็นกำไล อันนี้เขาเรียกว่ากำไลยันกาต้อมเหวนะคะตำนานยันกาต้อมเหวเนี่ยเขาจะเอาไว้เพื่อ อลงอักขระที่วัตถุมงคลที่เป็นเครื่องรางโดยเฉพาะกำไลนะคะหลวงปู่ท่านก็เลยได้ นำมา เขียนเป็นอักขระลงกำไลรุ่นนี้นะคะเป็นกำไลกาต้อมเหวนะคะมียัน ลงยันกาต้อมเหวไว้ที่วงนะคะ ข้างในจะเขียนว่าพระธาตุหมื่นหิน เห็นไหมคะอันนี้คือข้างในนะคะ พระธาตุหมื่นหิน <coughs> ยันจะมองไม่ค่อยชัดเพราะว่าไฟมันสะท้อนเนาะ แล้วก็เวลาเปิดใช้งานเขาจะมี รอยบากอยู่ตรงนี้นะคะ นี่เลย เปิดใช้งานก็ ง่ายๆนะคะกดลงนิดหน่อยแล้วก็โยกออกอย่างนี้นะคะ กดลงนิดหน่อยแล้วก็โยกออก เวลาใส่ก็ดันเข้าไปแบบนี้เลยนะคะรายการนี้แบ่งบูชาที่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท แล้วก็รายการต่อไปเป็นกำไลไม้เท้าของหลวงปู่นะคะ กำไลไม้เท้ากล่องเขามาแบบแบบนี้เลยแพ็กเกจสวยงามมาก แล้วก็มียัน มียันอยู่ที่ อ่าที่กล่องนะคะรุ่นนี้เป็นรุ่นรวยล้านนะคะเป็นรุ่นรวยล้าน นี่เลย กำไลกาต้อมเหวนะคะ เขาจะให้ความหมายว่า เหมือนเราจะไม่มีกินเราก็มีกินนะคะเหมือนเงินจะหมดก็ไม่หมดนะคะส่วนกำไลไม้เท้าของหลวงปู่เนี่ย เขาจะในด้านของ ล้มลุกคลุกคลานนะคะ ไม่มีล้มนะคะเหมือนเหมือนธุรกิจเราจะล้มแต่ก็ไม่ล้มนะคะเพราะว่า มีหลวงปู่ มีไม้เท้าไม้เท้าก็เปรียบเสมือนการค้ำยันนะคะค้ำยันอยู่ตลอดเวลาเราจะล้มก็ไม่ล้มเพราะว่าเรามีไม้เท้าค้ำไว้ เวลาเปิดก็ดันออกเหมือนกันนะคะเหมือนกับกำไลกาต้อมเหวเลยรายการนี้เขาจะเป็นวงรีนะคะ เป็นวงรี ใส่แล้วสวยมากเลยรุ่นนี้นะคะ เป็นกำไลไม้เท้ารุ่นรวยล้านนะคะใครอยากมีเงินล้านอยากรวยล้านบูชารุ่นนี้ไปเลยเหมือนจะล้มก็ไม่ล้มนะคะมีหลวงปู่คอยค้ำยันอยู่ตลอดเวลานะคะ รายการนี้แบ่งที่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท มีไม่มากแล้วเนาะมีไม่มากแล้วสำหรับ กำไลไม่ว่าจะเป็นกาต้อมเหวแล้วก็กำไลไม้เท้านะคะใกล้จะหมดแล้ว รายการต่อไปที่จะนำมาแบ่งกันในวันนี้นะคะ อืม หมดหรือยังเอ่ย อ่ะหมดแล้วนะคะมีแค่นี้ <laughs> คิดว่ามีมาเยอะมีแค่นี้นะคะสำหรับวันนี้ใครที่สนใจก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะศูนย์ เก้า สอง สี่ สาม หก ศูนย์ สอง สี่ ห้า หรือ อ่าค้นหาด้วยรูปภาพแคปหน้าจอนี้ไว้เลยนะคะ คิว อาร์ Code เนาะ ชื่อไลน์จะเป็นชื่อสุรัตน์นะคะ วันนี้ เอกขออนุญาตลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ